จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อไก่ไข่กับซื้อไข่เนี่ยอะไรจะคุ้มกว่ากัน
BALL2PLAY。
สวัสดีครับทุกคนผมบอลนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ช่อง ball2play ด้วยนะครับวันนี้นะฮะผมจะมาอัปเดตนะครับผมเล้าไก่น้องๆ10 ตัวนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่มา1 ปีนะครับต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเริ่มเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยตั้งแต่ในช่วงของโควิดปีที่แล้วนะครับผมจนตอนนี้นะครับครบ1 ปีแล้วโควิดก็ยังไม่หายไปช่วงนั้นเนี่ยที่ผมเริ่มซื้อไก่ไข่เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นจะประกาศเรื่องการล็อกดาวน์ซึ่งตอนนี้ครบ1 ปีก็กำลังจะล็อกดาวน์กรุงเทพอีกรอบหนึ่งแล้วเหมือนปีหนึ่งผ่านไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พูดถึงไก่
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อไก่ไข่กับซื้อไข่เนี่ยอะไรจะคุ้มกว่ากันถ้าพร้อมแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่า นะตอนนี้น้องๆกำลังแบบ aggressive มากกำลังเกรี้ยวกราดเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวตื่นเช้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะจะมายืนกอนะครับผมใครที่ยังไม่รู้ว่าแบบผมมีทำเล้าไก่เองก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ตัวไอเอาไว้ให้นะครับผมโดยปกติแล้วนี่คือเป็นอาหารไก่นะครับผมนี่
กระสอบกระสอบ
ซื้อไว้เป็นกระสอบนะครับผม
หิวโหยจริง
นี่ครับ นี่กำลังกระสอบไก่มา
ตรงนี้เยอะ เยอะจริง
ๆโอ้
เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับผมนี่ กิจวัตรในช่วงเช้าทุกๆเช้านะครับผมก็จะขึ้นมาให้อาหารนะครับเปลี่ยนน้ำแล้วก็เก็บไข่นะครับก็จะทำอยู่เท่านี้นะครับน้องๆก็จะตัวใหญ่ขึ้นจากปีที่แล้วค่อนข้างมากนะครับผมวิธีการเลี้ยงไก่คือมันเลี้ยงไม่ยากนะครับแล้วก็ทุกๆเดือนก็จะชวนกันขึ้นมาแล้วก็มาแงะขี้กงขี้ไก่
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดเล้านะครับทุกเดือนอะไรอย่างนี้ หมับเขาให้ เดี๋ยวเราก็จะไปถอนขน
ไม่ไม่
ตัวนี้เอาต้มหรือย่างดีนะ
ไม่ได้
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ร้อนพอหลังจากที่เราเอาไข่ลงมาเสร็จใช่ไหมฮะเราก็จะเอามาเก็บใส่ตู้เย็นซึ่งก่อนหน้านี้ผมจะใส่ไว้ในตะกร้าซึ่งมันกินพื้นที่ในตู้เย็นมากอันนี้พอดีนดสั่งมันเป็นกล่องใส่ไข่ดูดินะครับน่าจะใส่ได้ประมาณ24 ฟองไข่อะโดยปกติแล้วนะครับที่เวลาผมขึ้นไปเก็บอะมันจะเฉลี่ยอยู่ที่วันละ8 ถึง 10 ฟองสมมุติว่าตีสัก10 ฟองเดือนหนึ่งเราจะได้ประมาณ300 ฟองซึ่ง 300 ฟองผมกินไม่ทันนะครับแล้ววิธีการเก็บก็เก็บไว้ในตู้เย็นอาจจะอยู่ได้นานหน่อยช่วงนี้ก็จะแบบถ่ายไปตามบ้านครับแบ่งไปตามแบบญาติพี่น้องของตัวเองนะครับบ้านนั้น
อ๋อ
30-40 ฟองบ้านหนึ่ง30-40 ฟองนะครับแบ่งไปแบ่งไปแบ่งไปอะไรอย่างเงี้ยไข่ก็จะฟองประมาณนี้นะครับ ขนาด ก็จะแตกต่างกันไป
คละคละกันไป เพราะว่าบางช่วงอาจจะแบบว่าอากาศร้อนแล้วแบบไก่น่าจะอารมณ์ไม่ดีก็เลยไข่ฟองเล็กเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่
แรกๆนะครับพอได้ไข่เก็บไข่ออกมาเสร็จใช่ป่ะผมก็จะเอาไปล้างน้ำอ่ะเพราะแบบบางทีมันจะแบบมีขี้ไก่ติดอยู่บ้างหรืออะไรอยู่บ้างนะซึ่ง
ซึ่งไม่ควร
ใช่มานั่งรู้อีกทีนึงว่าเอ้ยเขาไม่ให้ล้างเพราะว่า
มันจะเสียเร็ว
มันจะเสียง่าย
ต้องเอาไว้ล่างสุดเราจะได้แบบว่ากินตามอายุไง
โอเค
อ่า
ใหม่สุด
อือหือ
ชีวิต Harvest Moon ในยุคโควิดก็จะอย่างนี้แหละครับก็เมื่อกี้เห็นดาดฟ้าด้านบนใช่ไหมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเอาแกะมาเลี้ยงเอาวัวมาเลี้ยง
ไม่ได้ไม่ได้หนัก
นะครับแล้วก็จะมีปลูกผักด้วย ที่ผมถ่ายในวันนี้นะครับเป็นวันที่ 25 อัปเดตราคาไข่วันนี้นะครับประจำวันที่ 25 เมษายนเหมือนกันนะครับผมปี 2021 นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้นะครับจะได้เห็นด้วยกันเลยนะครับว่าไข่แต่ละเบอร์เนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่ต่อฟองเราจะคิดราคาคะหน้าฟาร์มละกันเอาแบบนี้นะไข่ไก่คะหน้าฟาร์มนะครับ
โอเคเพราะว่าไข่เรามันก็
คะเหมือนกันมันก็จะตกอยู่ที่2.50 บาท แป๊บนึงนะแม่โทรมาฮัลโหลครับแม่
ลูกที่บ้านมีไข่ไหม
อะไรนะ
ที่บ้านมีไข่เยอะไหมแบ่งเดี๋ยวเอามาที่บ้าน
โอเคเดี๋ยวเตรียมไว้ให้ครับ
เออตัดจัดไปสองชุดนะเดี๋ยวแม่ก็ไปเอา
ได้ครับผมอันนี้ไม่ได้เตรียมนะบอกเลยก็เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือมันกระจายไปตามแบบบ้านพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาอะไรเงี้ยมันก็ดี
ช่วยกันประหยัด
อย่างไข่แผงหนึ่งนะครับผม30ฟองนะครับแผงหนึ่งคือ30ฟองนับได้จากแผงไข่ด้านหลังอุ๊ยแย่ละ
อะไร
แผงไข่หลุด ข้างหลังเป็นแผงไข่นะครับไม่ใช่ที่ซับเสียงนะครับมาเอาใหม่นะครับผมแผงหนึ่งนะครับมันมี30ฟองแล้วมันฟองละ2.50 บาทเท่ากับว่าแผงหนึ่งเนี่ยประมาณ75บาทเดือนหนึ่งไข่ที่บ้านออก300 ฟองนะครับก็เท่ากับไข่10แผงเดือนหนึ่งก็คือผมซื้อไข่เดือนละ750บาทงงไหม
300
ถ้าใครไม่งงผมงงนะค่าอาหารเดือนหนึ่งประมาณ450บาท
480
อ๋อ480ก็500ละกันยังถูกกว่า250บาทยังถูกกว่า250 บาท
ได้กำไรอ่ะได้กำไร250 บาท
ยังมีกำไร250บาทเท่ากับว่าถ้าเดือนหนึ่งใครที่จะต้องบริโภคไข่ถึง300ฟองนะครับการเลี้ยงไก่ก็จะทำให้เราประหยัดกว่าประมาณ250บาทข้อเปรียบเทียบระหว่างการเลี้ยงไก่กับการซื้อไข่จริงๆผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่จะแบบบอกได้หรอกว่าคุ้มหรือว่าไม่คุ้มฮะผมคิดว่ามันอยู่ที่ความต้องการของคนในบ้านเราหรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับผมนะตอนเนี้ยการตัดสินใจซื้อไก่เมื่อตอนโควิดในปีที่แล้วสำหรับผมมันค่อนข้างตอบโจทย์และโอเคมากถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์สำหรับการที่เลี้ยงไข่ไก่ไก่ไข่ซึ่งน้องๆจริงๆเลี้ยงไม่ยากไม่ได้ต้องดูแลเยอะเอาตรงๆคือไม่ต้องดูแลเยอะเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าสนใจหรือว่าอยากเลี้ยงสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ถ้าในคลิปนี้นะครับผมมีการแชร์ข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมใครที่แบบมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
อือหือ
บ๊ายบาย